นะที่ผ่านมาได้ด้วยดีก็ไม่เจ็บไม่ปวดเท่าไหร่ก็พอทนได้ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าเนาะสำหรับการรักษา ตาของแม่นงรักนะคะที่ได้รับการผ่าตัดเรียบร้อยก็อีก ก็ไม่นานก็หายนะคะไม่ต้องกลัวพระเจ้าอยู่กับเรานะคะมีไหมคะ เชิญแม่จันจันค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ
ค่ะพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ คืออยากมาเป็นพยานเรื่องเกี่ยวกับ การไม่สบายเนาะ เมื่อวันที่ 19นี่ก็หมอ เขาบอกให้ไปฉีดวัคซีนนะคะ ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ พอดีไปก็ มันเป็นไข้อยู่แล้วแหละ แต่เพราะโดนฝนเมื่อกี้นี่แหละโดนนิดเดียวไม่เยอะหรอก แต่ก็อาการมันหนักมากนะ ไอแล้วก็น้ำมูกเนี่ยไหลใสตลอดทั้งวันทั้งคืนแล้วก็จาม แล้วก็ หมอก็ให้ยาพารามาหนึ่งแผง กินไปแล้วมันก็ไม่หาย ก็มาต้มน้ำร้อนอาบนะให้มันร้อนจัดๆเลยอ่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าเมื่อวานนี้ก็ได้ไป หาหมออีกทีหมอก็ให้ยาแก้แพ้ ให้ยาแก้ไอและพาราอีกหนึ่งอันแล้วก็ รับประทานเข้าไปก็ไม่ไอในช่วงกลางคืนที่ผ่านมา ก็ขอบคุณพระเจ้า ที่พระเจ้าก็ให้เราระลึกถึงพระคุณของพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าเสมอว่า โอ้พระบิดาขอพระเจ้าดูแลลูกด้วย อาการป่วยอาการไข้ไม่สบายต่างๆเหล่านี้ ก็อยากขอบคุณพระเจ้าอีกเรื่องหนึ่งก่อนหน้านั้น ประมาณ2 อาทิตย์ที่ผ่านมา ก็ปวดท้องอันนั้นปวดท้องปวดแบบ ปวดเหมือน ปวดท้องไปถ่ายไม่ออกอ่ะพี่น้องไปนั่งอยู่ตรงส้วมอ่ะ ประมาณ2 ชั่วโมงก็ไม่ออกมันก็ปวดปวด ปวดจนทนไม่ไหวอ่ะ แล้วก็ทำยังไงก็ไม่หายปวดก็บอกยาว่ายาไปเอาใบฝรั่ง สัก3 ยอดนี้ให้หักแบบ กลั้นหายใจด้วย เขาก็เอามาต้มให้ ต้มแล้วก็กินไป แป๊บเดียวก็หายยังปลิดทิ้งเลยอ่ะ ได้หลับได้นอนไม่เจ็บไม่ปวดไม่อะไรเลยทั้งนั้นอ่ะ ก็อยากขอบคุณพระเจ้าที่แล้วก็ ขอกับพระเจ้าอยู่เสมอว่าให้พระเจ้าดูแลให้พระเจ้ารักษา เมื่อเจอความเจ็บป่วยไข้ใดๆ ก็อยากขอบคุณพระเจ้าเรื่องที่ อธิษฐานกับพระเจ้าว่าโอ้มันร้อนเหลือเกินพระเจ้าขอฝนเทลงมาบ้าง เพื่อให้ข้าวที่หว่านลงไปแล้วเพื่อให้งอกขึ้นมาเนาะ พระเจ้าก็ให้ฝนมาวันนั้นที่ฝนมาก็ไปโดนฝน วันที่ฝนนั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นก็ วันเมื่อคืนนี้เนาะ ฝนก็ตกแรงเนาะโอ้พระบิดาถ้าแรงมากเกินไป ข้าวกำลังงอกขึ้นมามันก็จะท่วมอีก ขอพระเจ้าดูแลด้วยเหมือนกับปีที่ผ่านมา ดูดน้ำออกฝนก็ตกมาก็ดูดน้ำออกอีกก็ทำยังไงมันก็ คือจนกว่า ต้องไปถอนกล้าจากคนอื่นมาดำปีที่ผ่านมาแล้วนะ แต่เมื่อวานไม่ใช่เมื่อ นาปรังเนี่ย อันนี้ก็ไม่ถูกอีก พอหว่านแล้วเนี่ย ไม่มีน้ำ มันก็งอกขึ้นมาไม่ทันกัน แล้วก็ที่แห้งพอไม่งอกขึ้นมา พอโดนน้ำนิดหน่อยให้คนไปดูดให้ ก็เอาปุ๋ยไปหว่าน พอหว่านแป๊บเดียว มันออกรวงแล้ว โอ้ทำไมมันเร็วอย่างนี้ ก็ขอบคุณพระเจ้า แต่มันก็ไม่ได้ผลผลิตมากนะพี่น้อง ได้แค่2กระสอบปุ๋ย มันก็ไม่เต็มเท่าไหร่นะ ก็อยากขอบคุณพระเจ้า ทำนาแต่ละปีแบบ มันไม่ถูกช่วง แล้วก็มันอยู่ที่เจ้าของไม่ค่อยดูแลคุณตาด้วย ก็อยากขอบคุณพระเจ้า อย่างไรเราก็อธิษฐานกับพระเจ้าตลอด พระเจ้าก็ทรงให้เรา แบบรู้จักวิธีการในการทำงานอะไรต่างๆอย่างนี้ แต่ เป็นเพราะว่าเราก็ไปไหนมาไหนไม่ได้ ก็เลยทิ้งไปแล้วก็ ลงทุนไปมากเลยแหละ แม้จะเป็นนานิดเดียวเท่ากับพื้นที่โบสถ์นี่แหละ ไม่เยอะหรอกพี่น้อง ถ้าได้ผลผลิตดีก็ได้7กระสอบปุ๋ย ถ้าไม่ดีก็ได้น้อยลงมา ก็พออยู่ได้นะพี่น้อง ก็อยากขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็ ไม่ให้เรามากเกินและไม่ให้เราน้อยเกินแบบพอดีพอใช้พอเพียงในชีวิตประจำวันเราเนาะ ก็เหมือนไม่ให้เราทุกข์ยาก ไม่ให้เราลำบากมากเกินไป ก็อยากขอบคุณพระเจ้าในทุกด้านในทุกเรื่อง ทางด้านสุขภาพร่างกาย ทางด้านการเป็นอยู่ของเรา ก็ให้เราพอดีพอใช้ ให้เราชื่นชมยินดีกับพระเจ้า ก็อยากขอบคุณพระเจ้าในเรื่องนี้ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าจะโดนตั้งแต่ผู้ รับใช้เลยนะคะ ถึงสมาชิกนะคะ ความเจ็บป่วยเนี่ย ข้าพเจ้าก็โดนเหมือนกันนะคะข้าพเจ้าก็ ป่วยแบบไม่รู้ตัวเหมือนกันนะคะข้าพเจ้ามารู้อีกทีก็ อุ้ย มันลามเยอะเหมือนกันนะคะพี่น้องก็ขอบคุณพระเจ้านะคะพระเจ้าเป็นงูสวัสด์นะคะก็ขอบคุณพระเจ้าไปอธิษฐานให้แต่รักษาให้แต่คนอื่นนะคะลืมอธิษฐานให้ตัวเองนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าแต่พระเจ้าก็รักษาเราในตัวนะคะขอบคุณพระเจ้ายาพระเยซูดีนะคะเราสั่งออกไปในนามพระเยซูนะคะโรคภัยไข้เจ็บที่จะเข้ามาในร่างกายของเราจะหายออกไปจากชีวิตของเราจะไม่มีในชีวิตของเรานะคะขอให้เราสั่งในนามของพระองค์ทำลายความเจ็บป่วยความลายความ ร่างกายที่อ่อนแอเมื่อยล้าต่างๆนะคะเราสั่งออกไปในนามพระเยซูให้พระเจ้ารักษาเรานะคะให้เราที่จะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะให้เราเป็นเหมือนวัยหนุ่มวัยสาวที่เราจะไม่เจ็บป่วยที่จะมีกำลังที่จะมารับใช้พระองค์ได้มาเดินทางกับพระองค์ได้นะคะขอพระเจ้าเมตตา พี่น้องเราที่จะ อธิษฐานให้พระองค์และพึ่งพาในพระองค์พระคุณความรักของพระองค์ให้ยิ่งยิ่งขึ้นนะคะเพื่อพระเจ้าจะได้ทำกิจของพระองค์ในตัวเราได้ง่ายและให้เราติดสนิทเหมือนพระคำในวันนี้จริงๆนะคะขอบคุณพระเจ้านะคะมีไหมคะ ถ้าไม่มีก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับวันนี้ ถวายทรัพย์เลยนะคะก็ ฮาเลลูยา
วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าตั้งไว้ที่พระเจ้าตั้งไว้ จงยินดีและร้องเพลงสรรเสริญและร้องเพลงสรรเสริญ วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าตั้งไว้ ยินดีและร้องเพลงสรรเสริญ วันนี้เป็นวัน วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าตั้งไว้ เป็นวันที่พระเจ้าตั้งไว้ที่พระเจ้าตั้งไว้ จงยินดี จงยินดีและร้องเพลงสรรเสริญและร้องเพลงสรรเสริญ วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าตั้งไว้ จงยินดีและร้องเพลงสรรเสริญ วันนี้เป็นวัน วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าตั้งไว้
อธิษฐาน อธิษฐานเผื่อทรัพย์เลยครับ
ขอบคุณอาจารย์เลย
อธิษฐานเลยครับ
ขอบคุณถวายเผื่อทรัพย์ถวายทรัพย์
ครับ
สาธุการพระบิดาเจ้าสรรเสริญพระองค์ขอพระองค์ทรงนำพาหนุนฝันมอบพระทานให้กับพระองค์ขอพระองค์ทรงปกป้อง ทรัพย์ของพระองค์ให้ออกดอกออกผลเป็น มาตรการของพระองค์ด้วยขอพระองค์ทรงปกป้องให้พี่น้องทุกคนมีแต่ความรักมั่นคงของพระองค์ต่อไปขออธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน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 ขอบคุณพระเจ้า
ช่วงต่อไปก็จะเป็นช่วงที่จะ แบ่งปันพระวจนะธรรมโดยผู้รับใช้ของเรานะคะที่เราจะร่วมใจกันที่จะ สงบแล้วก็ที่จะฟังพระคำที่มาจาก ผู้รับใช้ของเราในวันนี้เพื่อเราที่เราจะ เข้าใจในพระคำของพระองค์เข้าใจในน้ำพระทัยของพระองค์ในวันนี้ที่เราจะ รู้และใคร่ครวญว่าพระองค์บอกสิ่งไหนกับเราตรัสสิ่งไหนกับเราในวันนี้ให้เราที่จะสงบจิตสงบใจและเราที่จะตั้งใจในพระวจนะคำในวันนี้นะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
ฮาเลลูยา พี่น้องเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตที่เรามาถึงคริสตจักรพระเจ้าเอเมนไหมครับ
เมน
ก็เราผ่าฟ้าฝนมาโดยพระคุณพระเจ้าเอเมนไหมครับ
เมน
จากสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงสัปดาห์นี้นะครับขอบคุณพระเจ้าที่เราผ่านความเจ็บป่วย หลายคนผ่านมาด้วยกันเอเมน นะครับก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเป็นกำลังและเยียวยารักษาเรามาต่อเนื่องด้วยอยู่ในช่วงของพระธรรมมาลาคีได้ข่าวว่าสัปดาห์ที่แล้วอาจารย์หมูหยองก็เทศในมาลาคีใช่ไหมครับภาพรวมส่วนข้าพเจ้าว่าศัพท์ย่อยๆในพระธรรมมาลาคีพระธรรมมาลาคีที่เราจะศึกษาและเข้าใจและจดจำได้ง่ายนะครับก็คือพระธรรมเล่มนี้ อยากให้พี่น้องถ้าพี่น้องศึกษาทั้งเล่มลองอ่านทั้งเล่มดูนะครับมีแค่4บท นะครับศึกษาเป็นคำถามในพระคัมภีร์แต่ละพระคัมภีร์จะมี ลักษณะพิเศษในการศึกษาแล้วง่ายต่อการจดจำพระธรรมมาลาคีมี คำถามอยู่ นะครับมีคำถามอยู่10คำถามนะครับและวันนี้เรารู้ว่าเรามาถึงคำถามที่8นะครับคำถามที่1พี่น้องทวนด้วยกันนะครับพระองค์ได้ทรงรักข้าพระองค์อย่างไร พระเจ้าทรงรักข้าพระองค์อย่างไร พี่น้องตอบได้ไหมว่าพระเจ้ารักท่านอย่างไรคำถามที่2ข้าพระองค์ทั้งหลาย
ดูหมิ่นพระนามพระองค์อย่างไร
ดูหมิ่นพระนามพระองค์อย่างไร คำถามที่3ข้าพระองค์ทั้งหลายทำ
ให้มันเป็นมลทินอย่างไร
มันเป็นมลทินอย่างไร คำถามที่4เหตุใดพระองค์จึงไม่รัก คำถามที่5พวกเรา ทำให้พระองค์อ่อนพระทัยอย่างไร คำถามที่6พระเจ้าแห่งความยุติธรรมอยู่ที่ไหน คำถามที่7เราทั้งหลายจะทำอย่างไรถึงจะได้กลับมา วันนี้คำถามที่8